What's up, guys? Now we are going to Wisconsin Water Park.
Shut the fuck up.
Water park.
It's a Burmese version called Water Park.
မနေနိုင်အောင်ငါရဲ့ဘက်က
တော်တော်နော်အခုကျွန်တော်တို့ကတော့ရေသွား ကစားတဲ့ နေရာသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကားကြီးကြီးမှစီးနေပါတယ်ပေါ့နော်ကားကြီးကြီးဖြစ်ပါတယ်
ရှင်းမတော့ ဖောင်ရအောင်
TV TV ပြ
အဲဒီကားစီးနဲ့သူတို့ TV လေးလည်းကြည့်ပါတယ်ပေါ့နော်ငယ်ဘောကခေါ်ဆောင်သွားမဲ့ Dragon ဇာတ်ကားလေးတွေကဲအခုဆိုရင် သွားပါပြီမိကိုထိုင်းကိုကြံခဲ့ပါပြီမိကိုထိုင်း David Simon Jeremiah called Daniel's Illusion.
ငကားကားလား
This is Nampupu-san and then this is Dada.
ဒါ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 
This is the Jenny's
My version.
first copy version.
144B version.
This is our big brother.
What do you mean big brother?
အကိုကြီးလေ
Oh yeah.
Our big brother YouTuber Apu.
Because he's big. Apu Timothy.
ဟာလာတွေ့ရလားအဲ
Apu, say hi. Say hi.
Hi. Okay, let's go.
Iron Man whatever.
Bumblebee. Bumblebee Transformer. I am Optimus Prime. Shut up, shut up.
สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่องเด็กป๋ายดอยนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาเที่ยว Wisconsin Dells นะครับ ครั้งแรกที่ผมมาเที่ยว Wisconsin ที่ Wisconsin Dells นะครับ แต่ว่าเคยผ่านไปผ่านมาแถวนี้ แต่ว่าไม่เคยเข้ามา วันนี้ก็มาเที่ยวกับพวกน้องๆกลุ่มอนุชนที่อยู่ในโบสถ์คริสตจักรลิซูมินนิโซตานะครับ วันนี้ก็มาเช่า cabin ไว้ เช่าแบบไม่มีห้องน้ำนะแต่ฝั่งนี้จะไม่มีห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ฝั่งนู้นจะมีห้องน้ำฝั่งนู้นจะมีห้องน้ำสำหรับมากับครอบครัวนะ มีเด็กน้อยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจะทำอะไรบ้าง วันนี้ก็ฝนตก ฝนตกทั้งวันเลย ก็นั่นแหละอาจจะไม่รู้ว่าจะได้ไปเล่นน้ำกันหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศที่รอบๆนี้ ขับรถมาจากในตัวเมือง เซนต์พอลประมาณ เกือบ3 ชั่วโมงได้2 ชั่วโมง กว่าๆตีไว้3 ชั่วโมงแหละเรารวมเบรกรวมอะไรก็3 ชั่วโมงนิดๆนะครับ เขาเป็นคืนละประมาณเท่าไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจ น่าจะประมาณ50-60เหรียญได้มั้ง50-60เหรียญไม่เกินนี้แหละนะ นี่ครับข้างในห้องอันนี้เป็นห้องที่ไม่มีห้องน้ำนะ ก็จะมีเตียงนอนอันใหญ่ แล้วก็จะมี2เตียงเล็กๆให้ นะนี่ ก็โอเคนะครับ แล้วก็มีทีวี มี เครื่องปรับอากาศ แล้วก็มีพวก ผ้าขนหนูให้นะครับ นี่ มีแชมพูให้ด้วย ก็ถือว่าโอเค มีตู้เย็นด้วยนะ มีตู้เย็น แล้วก็มีไมโครเวฟ ไม่มีน้ำนี่ไม่มีน้ำมีตู้เย็นมีไมโครเวฟให้ แล้วก็มีเราสามารถเวฟกินพวกมาม่าต้มมาม่าได้นะสำหรับใครที่หิว นะ แล้วก็ข้างนอกออกมาข้างนอกก็จะมีโต๊ะให้เรานั่งแบบนี้ แล้วก็มีเขาจะมีที่ให้เราทำบาร์บีคิวได้ นะก็ ทำบาร์บีคิวกินกันก็ได้นะครับ ก็มาเที่ยวที่ Wisconsin วันนี้เป็นวันอาทิตย์กับวันจันทร์กี่โมงนี่ผมไม่แน่ใจ ก็อาจจะมาเล่นโซนสนุกโซนน้ำที่นี่ แล้วก็พาไป วันนี้จะมี นักเรียนปริญญาโท เอาจบ ก็เขาจะพาไปเลี้ยงอาหารมื้อเย็น เดี๋ยวก็รอว่าจะพาไปกินที่ไหน นะครับ นั่นแหละ โอเค <laughs> ก็ถ้าเป็นห้องพักที่ไม่มีห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำรวมนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไปหาห้องน้ำรวมของคาเบนที่ไม่มีห้องน้ำในตัว นะครับ ก็เห็นว่าจะอยู่ฝั่งนู้นก็เลยเดินไปดู ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ แล้วตื่นเต้นอยู่ ก็จะมีแบบเป็นที่ เหมือนให้เราทำกับข้าวมากินได้นะ นี่มีบาร์บีคิวตรงนี้ด้วย แต่ว่าก็ไปเดินดูห้องน้ำ ไป นี่ มีที่ทำบาร์บีคิวกินด้วย ไม่ธรรมดา แต่ว่าฝนตก ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ชื่อว่าห้องน้ำนะ ใช่นี่ห้องน้ำรวมนะครับ จะมีห้องน้ำรวม เหมือนเรามาเข้าค่ายลูกเสือ <laughs> นะ เขาค่ายลูกเสือเลยเนี่ย เหมือนกลับไปประมาณ ตอนอายุ15 13 14 15ก็จะมีเครื่อง กดน้ำดื่ม ให้ นะ แล้วก็หยอดเหรียญก็ได้บัตรก็ได้นะครับ ก็จะมีแบ่งชัดเจนว่า ผู้หญิงทางไหนผู้ชายทางไหน นะครับ แต่ว่าบ้านนี้เท่กว่าเนี่ยมี2ชั้นเลย โอ้อย่างเท่แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะมีเต็นท์ด้วย แต่ว่าเต็นท์ก็คงไม่น่าสะดวกนะฝนตกนะ โอเคเราจะพาเข้าไปข้างใน ห้องน้ำสกปรกนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นะปล่อยทุกข์นะครับโอเค น้องบอกว่าพวกฝรั่งเขาไม่ลืมกดน้ำนะกดชักโครกนะขี้เท่าแขน <laughs> เจอของดี เอาพาเดินรอบๆเช็คบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมีเนี่ยเต็นท์ ใครอยากนอนเต็นท์ก็นอนได้ แต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่นะ
And that's private? Private property?
นะ มีแบบ ราคาแต่ละราคาแต่ละเกรดมันก็ต่างกันนะ มันก็มีดีดีและดีดีดีขึ้นไป อาจจะมีแบบ private ด้วย หลังใหญ่ๆเลยแบบมาแบบเป็นตระกูลทั้งครอบครัวเลย
Mansion.
<laughs> อย่างสวยมีสระน้ำด้วยเหรอ เอาดิ นะครับ เดี๋ยววันหลังพาครอบครัวมา รอให้โตกว่านี้อีกนิดนึงเด็ก2คนซนมากก็เอาแบบให้โตกว่านี้สัก 5-6 ขวบ <laughs> เดี๋ยวก็มา เอา นี่ เป็นยังไงล่ะ
Wait, can I use your shower? One of your shower?
Yeah.
It's so nasty. Hey, you cannot. Hey, hey. You take shower one time, you pay me $10. So what?
ไปเจอไอชอนเจออนาคอนด้าอ่ะ
ก็บอกแล้วไง
อนาคอนด้านี่ไม่เขาไม่ได้กดไว้ไง
Oh, no. What's up?
นูตา
What's up?
นี่เดวิด
Nice.
ใช่ไหม
Sensor is down here, right here.
บางทีมันเปิดยากนะ นี่ลองดูลองดู
Sorry.
เพื่อความปลอดภัยประตูนี้ เปิดยากเปิดยากกว่าที่
So cool.
คือถ้าลืมตัวนี้ ชิบหายนะผมบอกเลย ประตู เปิดยากมาก อันนี้ก็จะเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวนะ สะดวกสบายจากกับแบบที่มีครอบครัวมีเด็กเล็กนะนี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวแบบนี้ มีที่อาบน้ำ แล้วก็โถชักโครก แล้วก็จะมีอ่างตรงนี้ นี่ล้างขวดนมได้ <laughs> มีเตียงเหมือนกัน เตียงใหญ่หนึ่งเตียงแล้วก็เตียงเล็กๆสองอัน มีไมโครเวฟ มีตู้เย็น แล้วก็เครื่องปรับอากาศ ทีวี นะครับ โอเค ต่างกันตรงแค่มีห้องน้ำแหละ แต่ว่า สไตล์นี้สุดยอดนะใช่ไหม บ้านเราแปลงเมื่อกี้นี่ สบายเลยเนาะว่าก่อน เดี๋ยวเอา ที่ป้ายจอดรถนะ เพราะว่าถ้าไม่เสียบไว้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ใช่ ลูกค้าไม่ใช่ guest ของเขาเนอะเดี๋ยวเขาจะเอา มาลากรถไป <laughs> ก็ต้องเสียเงินไม่ได้ต้องติดไว้ในรถโอเค แต่ว่านี่มันไม่ใช่บ้านเลขผมนะ แต่ว่าก็ใส่ได้ เพราะว่ามันมีเหลือ ใส่ไว้ก่อน ไม่นานแล้ว
Grill.
ตอนนี้ก็มากินที่อะไรนะ ฮูฮัตหรือเปล่า น่าจะมองโกเลียอะไรสักอย่างนะครับ มา นี่ก็คนที่จบปริญญาโทก็พาเลี้ยงนะครับ อ่ะสบาย ไปที่ไหนก็ได้ อิ่มท้องไว้ก่อน <laughs>
Covering.
ตอนนี้เราก็ให้เขาผัดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเอาจอมาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า <laughs> รู้เรื่องอะ <laughs> เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนอะ ของผมจะได้แล้วของผมจะได้แล้ว แต่คงดูของผมดูเหมือนเยอะที่สุดแล้วนะ นะครับ รสชาติก็ใช้ได้นะ แต่ว่าบอกไว้เลย ถ้าเลือกซอสผิด ชีวิตจบ ไม่มีอีกแล้ว รอบสองรอบสองครับ <coughs> รอบสอง รอบนี้เอาแต่เนื้อไม่เอาเส้น <laughs> แต่ว่าก็ต้องลุ้นอยู่ว่าจะโชคดีหรือเปล่า นะเพราะว่าซอสแต่ละอย่างเนี่ยเราเพิ่ง มาเรียนรู้นะ จัดไปจัดไป นี่เชฟใหญ่ชอนกำลังทำ กับข้าวให้
Silas, you have no filter, Silas.
กินอยู่ breakfast
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ผมก็ไม่เคยเห็นครับครั้งแรกในชีวิตครับผมคือน้ำมันครับ
ยอดชายสายแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เราทำ breakfast กินกันตอนเช้า ข้างนอกรอน้องๆเขาตื่นนะ อากาศวันนี้ก็ดีหน่อย เดี๋ยวตอนเย็นฝนตก ตอนเย็นฝนตกตอนนี้ก็เริ่มตื่นกันแล้วแหละ ตอนนี้ประมาณ8:30แล้ว เดี๋ยวเราจะ check out กัน9โมงโอเค
Oh, special one for wifey นะคะ
มึงวันมึงเอาได้ไหม
ห้ามมึงทำของมึง
ตอนนี้น้องๆก็เริ่มตื่นกันมาแล้ว มากินข้าว มากินอาหารเช้า เดี๋ยวรอ check out 9โมงมันก็ไปเที่ยว ข้างในนั้นกันโอเคนี่
Silas.
เราถ่ายรูป
Silas. Silas. Silas.
เอ้ยเราเข้ามาข้างใน เออโดนเช็คกูก็ถือว่าเช็คเยอะโอเค no food no water โอเคเดี๋ยวเขาจะเช็คกระเป๋าว่ามีอาหารไหม ไม่ให้เอาอาหารเข้าไม่ให้เอาน้ำเข้านะครับ โอเค เข้าไปข้างใน เอาดิ roller coaster แม่งยังสูง มาละมาละได้ยินเสียง
Hi. What's up, channel? What's up, channel? What's up? Welcome back to YouTube with another banger. Today we'll be riding this goddamn roller coaster.
Yes.
Make sure you don't scream like a bitch. Don't forget to drop the like. I mean like.
อ๋อแก๊งทหารเสือ
Go. Let's go.
อ๋อจะปล่อยแล้ว
รีบไปแหละพูดว่าจะไปไม่ใช่เหรอรีบไปตอนนี้เลย
นี่ไปแล้ว นี่ฮันนาฮันนาฮันนา
วันนี้ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาขี่ roller coaster นะคะ อยู่ที่ไหนนะ Wisconsin dells อันนี้เลยยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ เริ่มแล้ว ขึ้นไปถึงสุดสูงสุดแล้ว เอาละเดี๋ยวมันจะปล่อยลงมาแล้ว อ๋อ ลงแล้วครับ อ๋อ อ๋อเดี๋ยว เบรกที่กระชากหัวใจอ่ะบอก เสียง อย่างดัง ไป เอ๊จะมีทหารกล้าบางพวกขึ้นไปแล้ว แต่ว่าเราจะเดินเที่ยวข้างล่างแล้วกัน อันนี้ขับรถยังไม่เปิดนะ ใกล้แล้วใกล้จะเปิดแล้ว มีรถ อยู่บนหัวเลย เหมือนขับฟอร์มูล่าวันน่ะ ยังเท่อะ มาต่อแถวเล่น โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วครับ นี่เจมส์ชอนเจมส์ชอนเอาดิ เอาดิ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ขับรถแล้ว ก็มีให้เหยียบสองข้างนะ เฮ้ย
Okay, good luck, good luck, okay. ခဏလေးပဲဟော How was it? Not even that bad.
นะ อาบแดดอาบแดดข้างนอก
อยู่ที่นู่นที่เนี่ย
ข้างในอย่างเยอะคนอะ รอขึ้นไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะลงมาจากตรงนี้นะใช่ไหม อยาก ถ้าเล่นนี่เล่นข้างนอกเถอะเนาะข้างในไม่ไหวหรอก โอ้แน่เลย มาแล้วมาแล้ว อันนี้จะเป็นห่วงน้ำวน ฮะ I don't think so. นี่ ตรงนี้ก็จะมีอย่างนี้ลงมา Run เขาปล่อยลงมาแล้วถึงแล้ว
ทำไมโอ้มาว่ายน้ำไม่ใช่เหรอ
ถ้ามานะครับ ก็ถ้ามาแบบจองห้องพักอยู่แถวๆนี้มันก็จะมีไอ้ป้ายอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าเล่นได้ฟรีหมดเลยทุกอย่างเลย นั่นแหละ ก็ในขนาดไซรัสยัง <laughs> ไม่ไหวเลย วิ่งวิ่งเล่นน้ำแล้วไซรัส ไซรัสชอบมากเลย เล่นน้ำซะโอ้โห แม่มันจับไม่ไหวเลยดูดูดู โอเคนะครับ ตอนนี้ก็รอน้องๆเขาเล่น roller coaster เล่นน้ำ มีกิจกรรมอะไรเล่นได้ก็เล่นไปแล้วเล่นฟรีด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องเด็กป๋ายดอยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะพาไปทำอะไรไปที่ไหน โอเค Happy Memorial Holiday นะครับ โอเคไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ